ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับการรีวิวตัวละคร นั่นก็คือช็อปเปอร์เอมอนนะครับช็อปเปอร์ร่างนี้ก็จะอยู่ในซีซั่นของวาโนะคุนินะครับ เดี๋ยวเขาใส่เหรียญตาก่อนนะครับ เหรียญตาผมก็จะใช้เป็นของบิ๊กมัมนะครับ ก็เก้าเต็มนะครับไม่ต้องดูหรอกครับ มันผมก็ใส่ใส่ไปเรื่อยๆครับ boost ก็ถึง boost หนึ่งนะครับ ผมไม่ขึ้น boost สองเพราะว่าเปลืองทรัพยากรไฮเลเวลก็ level ร้อยนะครับ skill ก็ไปอัพจำเล่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีแรกผมว่าจะอัพแค่เลเวลสี่พอ เพราะมันเปลืองอันหินอันดำๆอะครับ อะไรก็ไม่รู้ ส่วน boost ก็จะเป็น boost ทองโง่ๆนะครับ แต่ตัวนี้ตัวนี้ผมจะบอกเลยถ้าโรเจอร์ยังไม่เข้านะ น่าเล่นใน rank มาก แต่ตอนนี้เล่นเล่นใน rank ยากมากครับ โดนโรเจอร์ตบปิวตบปิวมันก็ไม่สนุกอะครับ passive ที่หนึ่งหรือว่าคุณสมบัติของเขานี่ก็เพิ่มพลังโจมตีขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะ reset เมื่อเราโดน เค โอ นะครับ คุณสมบัติที่สองหรือ passive ที่สองก็สำหรับคุณสมบัติที่สองนะครับหรือ passive อันที่สองก็คือคุณสมบัติในการชิงธงเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเรามีเลือดอยู่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์และย่น cooldown skill หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อชิงสมบัติได้นะครับ เอ้าทำไมคุณสมบัติน้อยจังเลยทุกคน <laughs> สำหรับถ้า boost ติดก็ เพิ่มพลังชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราเลือดเหลือน้อย boost ติดเราก็จะเลือดเต็มหลอด passive ก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนทางด้านของ skill ก็แล้วกันนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ ชื่อว่าเดี๋ยวก็เจอภูมิต้านทานแล้วเอาไอ้เฮียเดี๋ยวก็เจอภูมิต้านทานแล้ว skill โคตรเฮียเลย ชื่ออะไรเนี่ย passive ของ skill ก็ฟื้นฟู เอช พี หรือเลือดนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เลยทีเดียวเชียว แล้วก็เพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นอีก สิบ ทุย แล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ระยะเวลาของความเร็วที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ก็ ยี่สิบ วิ cooldown skill นี้ก็จะอยู่ที่ สามสิบแปด วิ ก่อนจะใช้ skill นี้เริ่มเกมจะทำงานในเวลาอีก เจ็ด วินะครับ เจ็ด วิถึงจะใช้ skill นี้ได้ถ้าเริ่มเกมครับ skill ที่สอง นินจา skill ที่สองนะครับ แบบไม่ได้ชาร์จนะครับ แบบไม่ได้ชาร์จก็ skill ก็จะโจมตีอยู่ที่ แปดสิบ นะครับ สูงสุด สี่ ครั้ง เอ้าอะไรเนี่ย แบบไม่ได้ชาร์จขั้นสอง skill พลังโจมตี แปดสิบ แต่ไม่โจมตีสูงสุด สี่ ครั้งหรอ อะไรครับเนี่ย แบบชาร์จสมบูรณ์นะครับ skill นี้จะอยู่เหมือนเดิมครับ โจมตี แปดสิบ แล้วก็สูงสุดเก้าเลยนะครับ ถ้าชาร์จถ้าชาร์จเต็มเก้าดอกเลยนะครับ ถ้าชาร์จไม่เต็มแค่สี่ดอกสำหรับ cooldown skill ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง วินะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมเลยไม่อธิบายอะไรมากนะ ผมอัพอะไรให้มันเต็มนี่ก็เพราะว่าตอนยังโรเจอร์ไม่มาครับ ผมก็บอกแล้วโรเจอร์มาปุ๊บเล่นยากชิบหายเลยแต่ละตัวละครสำหรับผมก็จะไม่ลง rank นะครับ ผมก็ใจปลาซิวนิดหน่อยครับ ใช่ปะวะ อ๋อจะกดเข้า rank ทำไมสำหรับผมก็ไม่ลง rank นะครับ อือหื ลบลบโค้ดออกก่อนนะครับ ถ้าผมก็ไม่ลงแรงนะครับ เดี๋ยวเจอโลโจ้ปาดทีเดียวหาย อันนี้ผมก็ไม่เอานะครับ เพราะว่าแรงผมมันก็สูงนิดนึง แต่ก็ไม่ได้สูงมาก เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เกลียดไง เกาะอะไรสักอย่างเนี่ยลืม ไม่ ไม่ใช่เกาะนี่มันเป็นเรือของ อืม เรื่องของใครก็ช่างมันเถอะ ตอนนี้น่าจะเล่นง่ายครับ ไม่มีโรเจอร์นะครับ ค่าทีมเราอยู่แค่หกหมื่นสองพันนะครับ มีลูฟี่ มีพี่ลูฟี่ มีคนที่ทำให้ลูฟี่ ค่าทีมเราเยอะกว่านะครับ เขาแค่ห้าหมื่นเราแค่หกหมื่นสองนู่น มีใครก็ช่างมันเถอะ หอย โหดโหดก็แล้วกันตานี้ ตานี้ช็อปเปอร์จะได้เฉยฉายมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวที่เวียงดาบมาทีเดียวแตกหมดทีม เวียงดาบมาทีเดียว เหมือนมึงเวียงดาบเล่นแต่ทีมกูหายหมดอย่างไอ้นี้มันก็ไม่เอานะครับตอนนี้ ไป ไปธง บี กันเลยทีเดียวเชียว เราจะขึ้นไปยึดธง บี ก่อนนะครับ ปล่อยให้ลูกกระจอกของเรา เห็นไหมครับ มันเพิ่งจะใช้ skill ได้ในเจ็ดวิหรือเปล่า ลืมดูอะ ช่างมันเถอะ เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มเลือดของเรา เราจะชาร์จแบบอยู่ไกลๆแบบห่วงๆห่างๆครับ โซโลชาร์จ ชาร์จ ชาร์จ
Nope.
ไอ้เหี้ย ว่าวเก่งชิบหายเลยกูเนี่ย รอนะครับ รอ เราทำไม่ได้ ไม่ได้แล้ว ก็ใช้ skill ไปก่อนแล้วนะครับ มันจะจบเร็วเกิน เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โดน โดนหรือเปล่า มันโดดก่อนเลยคนมันใช้ยากเกิน บอกแล้ว ไม่ชาร์จมันจะดีกว่า แต่ก็แรงอยู่ ปาดาวกระจายโดนชักรอบอาจจะตั้งใจเรียนเลย นี่ลูฟี่แล้วไง กูไม่แคร์หรอกนะ ใคร ใครกัปตันกู แค่ตอนนี้สมบัติกูอยู่ไหน โอ้โห ตีกันอยู่ตรงนี้แบบอุ้ย ซันจิ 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 ตีแรงเปล่าทุกคน อุ้ย อุ้ย damage สี่หมื่น ติด boost ด้วย อ๋อ ติด boost แล้วมันแรงขึ้นอย่างนี้นี่เอง โอ้โห damage สี่พันเลยนะครับ ทุกคนตีธรรมดานะเนี่ย กูอยากปาดาวกระจายตอน boost ติดมากเลยอ่ะ อู้มันหนีว่ะทุกคน เอาชาร์จ ไม่ต้องชาร์จเต็ม ไม่ต้องชาร์จเต็ม เพราะว่าเราต้องปกป้องธง ฮิวไปหนึ่งซิงเกิลนะครับ ต่อให้ตีมา ต่อให้ลุม ต่อให้ลุม ไอ้พวกกระจอกลูกปลาแถว นี่จะไปไหน จะไปไหน โซโล่ มาชาร์จรอเลยทีเดียวเขียว นี้ชาร์จเต็มทีเดียวแตก ก็คิดเอา มันแรงแค่ไหนครับทุกคน ขอยึดธงตรงนั้นก็แล้วกัน ก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งครับ ถ้าเขาไม่เวลร้อย ถ้าเขาเวลร้อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มา มีคนขึ้นมาป่ะ อ๋อเอ้ย เออกลัว กลัว มีคนกลัวป่ะ อ๋อโดนดอกดอกเดียวว่ะทุกคน เรา เราต้องปาแบบระยะเผาขนนะครับ เราถึงจะแบบ แบบยังไงอะ เออ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แบบมันดาวกระจายจะไม่ปาแยกซ้ายแยกขวาไง เข้าใจปะ เนี่ยแบบเนี้ย เผา ขน ไอ้เหี้ย กูจะเผาขนแหม โอ้โห โอ้โห ไม่ได้เผาขนว่ะ ได้อาหารจานด่วนแต่ไม่ได้เผาขนว่ะทุกคน เจ็บใจเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ไม่ต้องหานะครับว่า เอ็ม วี พี เป็นของใครนะครับ ฮิฮิฮิ อ๋อ คะแนนก็ หกพัน หกพันหก นะครับ แต่ดูแรงที่เจอสิครับ <laughs> ก็ดีแล้วล่ะครับ แรง B แรง C นี่แหละครับ นักตบไก่แห่งประเทศของ แห่งประเทศไทยของเกม One Piece Bounty Rush ผมเป็นนักตบไก่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และอย่าลืมกระทืบไลค์สิ่งสำคัญ สำหรับวันนี้ก็ขอกราบตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ จุ๊กคู่บอย บายบาย